สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาในข้อที่ว่า คุณเก่งและโดดเด่นกว่าใคร ในสายตาหัวหน้างานของคุณเรื่องอะไรนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยเก่งแล้วก็โดดเด่นในสายตาหัวหน้างานของคุณอย่างไรเรื่องอะไร ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ เรามาอวยยศอวยศักดิ์ให้คุณกันดีกว่าเนาะ ตรวจสอบพลังงานของคุณนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีจูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส สกอร์ปิโอราศีพิจิก ชาวธาตุน้ำ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน เทอรัสราศีพฤษภธาตุดินนะคะ ไฟธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Earth ธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ เป็นวันที่ สิบ สิบแปด สอง แปด ห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบหก นะคะ เราใช้ไพ่ Oracle นะ จับพลังงานความโดดเด่นในตัวคุณนะ ได้คำว่า choice make the best choice นะ พลังงานของคุณตัวตนของคุณเนี่ย เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในบรรดาเพื่อนๆร่วมงาน คุณมีความโดดเด่นมากๆ อาจจะด้วยความรู้ความสามารถของคุณ ความกล้าพูดกล้าแสดงออกของคุณนั่นเอง ก็เลยทำให้หัวหน้าของคุณนะคะ เห็นถึงความโดดเด่นในตัวคุณนะคะ แล้วก็ Dragonfly Life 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 to the fullest นะคะ เป็นพลังงานของการที่ตัวของคุณใช้ชีวิตนะอย่างมีความสุขเต็มที่ เป็นคนที่ธรรมชาติมากๆ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่แบบเรียกว่าความเป็นกันเองนะคะ คือเหมือนกับมีความ เอ่อ ในเรื่องของการพูดการจา หรือว่ามีความสนิทสนมนะ มีความเข้ากับคนอื่นได้ง่าย อารมณ์นี้ก็ได้นะ เป็นคนที่เรียกว่า friendly ก็ได้ คุยสนุกสนานกับทุกคนกับหัวหน้างานนะคะ แล้วก็ Angel of Miracle Open your heart and express a miracle นะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของการที่ตัวของคุณเหมือนมักที่จะแสดงออกถึงปาฏิหาริย์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ความโดดเด่นในตัวคุณอาจจะเป็นความเก่งเฉพาะด้าน ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของคุณ ไหวพริบปฏิภาณของคุณ ทำให้หัวหน้าของคุณมองเห็นถึงความแตกต่างของตัวคุณนะ กับเพื่อนร่วมงานของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ Children know that your children are protected นะคะ พลังงานของคุณ จะได้รับในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองดูแลนะ เห็นไหม หัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่นะ เอ็นดู มีความรัก มีความเมตตาคุณเป็นพิเศษ คุณอาจจะมีณเมตตานะคะ ก็ได้ ทำให้ทำให้บุคคลรอบข้าง ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูในความรู้ความสามารถของคุณนะ หรือว่าค่อนข้างจะมีคนเกลียดชังคุณน้อยนะคะ เอ่อ gratitude be grateful for all you have พลังงานของคุณมีความกตัญญูรู้คุณนะคะ ตอบแทนบุญคุณคน หรือว่ามีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นน่ะ มีอัธยาศัยดีน่ารักนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่ยิปซี จะขยาย นะความโดดเด่นนะความ น่ารักหรือว่าความเก่งในตัวของคุณอย่างไร ตัวตนของคุณนะคะ พลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวของคุณเนาะ เรามาอวยยศคุณเต็มที่นะคะ กับพลังงานความโดดเด่น ความเก่ง ความฉลาด ความรู้ ความสามารถในตัวของคุณ ห้าถ้วยนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่ามีความวิตกกังวลใจ มีความกลัวนะคะ ในบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ก็รู้สึกว่าคือมันก็ไม่แปลกหรอก ถ้าหากเราจะเหมือนกับว่า เอ่อ มีในเรื่องของความวิตกกังวลใจ ความกลัวบางสิ่งบางอย่าง เพราะตัวของเราเองเนี่ย คืออาจจะ ทำอะไรที่มันผิดพลาดไป หรือว่ามีเรื่องราว มีเหตุการณ์ที่มันผิดพลาดไป อารมณ์เนี่ย แต่รู้สึกว่า ตัวของคุณค่อนข้างที่จะ มีความโดดเด่นมากกว่าคนอื่นๆ ความรู้ความสามารถนะคะ ขยัน นะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ friendly สนุกสนาน คุยกับทุกคนได้ เป็นคนที่จริงจังเวลาทำงาน นะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ เกินอายุก็ได้นะ เออ พลังงานของคุณคือแสดงออกถึง The Emperor เนี่ยนะคะ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ เป็นคนที่มีคำพูดหรือว่าการแสดงออกนะคะ เหมือนมีการสั่งการ หรือว่าอำนาจบางสิ่งบางอย่างทำให้คนอื่นเพื่อนๆร่วมงานเชื่อฟังคำพูดของคุณนะ คุณดูเป็นคนจริงจัง ถ้าหากคุณอายุยังไม่มากเนี่ย นะ เพื่อนๆร่วมงานของคุณก็ให้ความเคารพ ให้คุณเป็นคนตัดสินใจ ในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ให้เป็นหัวหน้ากลุ่มหัวโจกอารมณ์เนี้ยนะ แล้วก็ทุกคนก็เหมือนกับมีความไว้เนื้อเชื่อใจนะในความรับผิดชอบของคุณ คุณอาจจะมาทำงานแต่เช้า คุณอาจจะตื่นแต่เช้า มีความรับผิดชอบนะ เป็นคนตรงต่อเวลานะ แล้วก็ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ นะ ก็ทำให้บุคคลอื่นนะคะ เขามองเห็นถึงความรู้ความสามารถของคุณ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันอายุยังไม่มากเลยอ่ะ ฉันอายุยังน้อยเกินไป ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่การงานตรงนี้หรอก แต่คนอื่นเขายกยอปอปั้นนะสรรเสริญให้คุณแบบเออคุณเป็นหัวหน้าเหอะ คุณรับผิดชอบไปเหอะนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าอาจจะเหมือนคนอื่นๆ อาจจะเป็นคนขี้เกียจก็ได้นะ เป็นคนที่อยากไม่อยากจะรับผิดชอบอะไร แต่พอเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยได้รับการรับผิดชอบ หรือว่าได้รับมอบหมายอะไรบางสิ่งบางอย่าง จากหัวหน้างานแล้วคุณทำได้ดีก็ได้ นะคะ ก็เลยทำให้คนอื่นๆมีความเคารพมีความเกรงใจ และอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจ นะพูดดีนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะ เป็นคนที่ยึดมั่นเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนที่ไม่เอนเอียงนะคะ ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าไม่มีพรรคไม่มีพวกอะไรเลยอะประมาณที่แบบว่าคำพูดของคุณการกระทำของคุณน่าเชื่อถือมากกว่าคนอื่นๆนั่นเอง ดูน่าที่จะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่โดดเด่นนะคะ เป็นหัวหน้างานได้นะคะ คนอื่นเขาไว้ใจคุณนะ เรามาดูกันว่าความเก่งความโดดเด่นในตัวคุณในสายตาหัวหน้างานนะคะ เขาเห็นว่าคุณเป็นอย่างไรโดดเด่นกว่าคนอื่นเนี่ย หัวหน้างานนะคะ เห็นว่าคุณนะเก่งแล้วก็โดดเด่นอย่างไร เดอะซันจ้า แม้คุณจะอายุยังน้อยนะคะ คุณก็ดูเป็นคนฉลาด มีไหวพริบนะ มีปฏิภาณดี เรียกว่าอาจจะประสบความสำเร็จหรือว่ามองว่าคุณน่าที่จะเป็นคนที่ หมั่นศึกษาหาความรู้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนไม่ปฏิเสธอะไรด้วยก็ได้นะ บางทีอะอาจจะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนใช้ไปไหนมาไหนก็ทำอารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่แบบเหมือนกับว่าแม้จะมีความรู้สึกไม่อยากจะทำ แต่พอเหมือนกับให้รับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างแล้วกลับทำได้ดีก็ได้นะคะ มีความรับผิดชอบสูงนะ มีความกตัญญู มีความขยันนะคะ มีความ เรียกว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ แม้จะเหมือนไม่อยากจะทำแต่ก็ทำแล้วก็ มีความสำเร็จได้อารมณ์เนี้ย เหมือนไว้วางใจได้ในระดับหนึ่งแหละ แต่หัวหน้างานของคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าจะประสบความประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงหรือว่าโดดเด่นอะไรมากกว่าคนอื่น ขอเพียงแค่คุณมีความรับผิดชอบ มีความเข้าใจ นะคะ แล้วก็เหมือนกับมีความที่เหมือนกับเวลาที่ได้รับ เอ่อตำแหน่งหน้าที่การงานไหนๆนะ คุณก็ทำได้ดีอารมณ์เนี้ยนะ อารมณ์ที่พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะ มีในเรื่องของการชอบเรียนรู้หรือว่าขวนขวายหาความรู้นะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจน เป็นคนที่เหมือนกับพอหัวหน้าเขาฝากฝังในเรื่องของการทำงาน ให้คุณทำแล้วรู้สึกมันไว้ใจมากกว่าคนอื่น ดูนะคะ ดูเหมือนกับว่ามีความขยันมากกว่าคนอื่นนะคะ มีความรวดเร็วด้วยนะคะ ตัวของคุณเนี่ยคือแบบเหมือนเวลาที่คุณพูดหรือว่าแสดงออกนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะดูเชื่องช้า หรือว่าไม่ค่อยอยากจะพูดกับคนอื่น หรือว่าเป็นคนที่เงียบๆเรียบร้อย แต่เวลาที่คุณทำงาน คุณขยันนะ คุณโดดเด่น คุณคล่องแคล่วว่องไวนะคะ แล้วก็คุณทำอะไรก็ทำจริงนะคะ เป็นคนที่แบบจริงจังกับการทำงาน ก็เลยนะ มอบหมายหน้าที่การงานให้คุณนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งรูปร่างหน้าตาของคุณจะอ้วนท้วนนะคะ หรือว่าดูแบบเทอะทะไปหน่อย แต่เวลาคุณทำงานเนี่ยคุณจริงจังมากๆนะ คุณรวดเร็วนะ คุณเหมือนกับว่า เอ่อ เรียกว่าแก้ไขสถานการณ์ หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับสอนอะไรแป๊บเดียวก็รู้นะ อารมณ์นี้ อารมณ์ที่เข้าใจง่าย พูดคุยง่าย คุยรู้เรื่อง หรือว่าสั่งงานแป๊บเดียวก็รู้เรื่อง ทำได้หมดนะคะ แล้วก็หัวหน้างานนะคะ ก็มองว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เหมือนกับ เออ เวลาจริงจังเนี่ย จริงจังมากๆนะ เออ แล้วก็เวลาที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เป็นคนที่ ตรงไปตรงมา รักงานนะ แล้วก็เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนที่เรียกว่าไม่อยากจะให้คนอื่นเนี่ยมาต่อว่าต่อขานตัวเองประมาณเนี้ย คือจะต้องรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบสูงนะคะ เห็นว่าคุณมีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบสูง แล้วก็ทำผิดพลาดอะไรแล้วก็ยอมรับผิดอารมณ์เนี้ย คืออารมณ์เป็นคนที่น่ารักนะคะ จะต่อว่าต่อขานอะไรนะ ว่าให้คุณเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณยอมรับทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็คุณดูแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะ อาจจะดูเป็นคนฉลาดด้วยแหละนะคะ หรือว่าพลังงานของคุณถ้าคุณมีหัวหน้างานที่เป็นผู้ชาย เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจง่าย ถ้าแบบให้ใกล้ชิดสนิทสนมกับเขา เขาก็เห็นว่าคุณเนี่ย มีในเรื่องของความน่าไว้ใจ คือแบบ คือไม่มีความออดอ้อน ไม่มีความอ้อยเขา หรือว่าไม่โปรยเสน่ห์ ไม่หว่านเสน่ห์นะคะ หรือว่าไม่ใช้วาจาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำให้เขาเหมือนกับว่า ลุ่มหลงในตัวคุณก็ได้ ทั้งๆที่คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่คุณเป็นคนที่แบบชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ไม่ชอบใช้ในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ไม่ชอบใช้ในเรื่องของรูปร่างหน้าตา ไขว่คว้าตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าไม่ใช้มารยา บางสิ่งบางอย่าง คุณเป็นคนชัดเจนอ่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับทำงานทำอะไรแล้วก็ทำจริงจังนะคะ แล้วก็ผิดพลาดก็ต้องยอมรับผิดอารมณ์นี้ อารมณ์ที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายนะ เป็นคนฉลาดนะ มีไหวพริบดี แล้วก็เอาตัวรอดได้เก่งด้วยนะคะ หรือว่าแม้ แม้กระทั่ง เอ่อ ไหว้วานให้คุณแบบเหมือน ไปทำบางสิ่งบางอย่างนะ ที่ตัวหัวหน้างานเนี่ยเขาอาจจะทำไม่ได้ นะ การที่ไปดูแลรับผิดชอบนะคะ เอ่อ เพื่อนๆร่วมงาน สั่งงาน เพื่อนร่วมงาน หรือว่าไปตัดสินอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะ หัวหน้างานก็มองว่าคุณเนี่ยคือไว้ใจได้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่า ตรงไปตรงมานะคะ วาจาศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าไม่เอ็นเอียงฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่มีพรรคไม่มีพวกนะ แล้วก็เชื่อใจไว้ใจได้เวลาเหมือนกับสั่งงาน หรือบอกอะไรเนี่ยให้ทำเนี่ยคือแบบเป็นคนที่เรียกว่า ชัดเจนนะคะ ไม่มีพรรคไม่มีพวกนะคะ อืม ก็ถือได้ว่านะ คุณเป็นคนที่น่าไว้ใจในระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็เหมือนกับเรียกว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ทัศนคติที่ดี มีความคิด มีความอ่านนะ เฉลียวฉลาด ไหวพริบดีนะ เป็นคนที่ถ้าแบบให้ทำงานแทนคุณนะ แทนหัวหน้างานเนี่ย ให้คุณทำงานแทนหัวหน้างาน ก็รู้สึกว่าไว้ใจได้ หรือว่าถ้าแบบหัวหน้างานของคุณอาจจะมีการเอ่อเดินทางไปต่างประเทศนะ ก็ไหว้วานให้คุณรับผิดชอบในเรื่องของการเงินได้ด้วยนะ บางคนท่านคือแบบอาจจะเป็นเลขานะ อาจจะเป็นผู้ช่วยนะ อยู่ข้างกายหัวหน้า รับผิดชอบในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายต่างๆนะคะ หรือว่าการลงทุนต่างๆเนี่ย ก็ถือได้ว่าคุณเป็นคนที่น่าไว้ใจนะ คุณเป็นคนที่เชื่อใจได้นะ ไม่เอาเปรียบ หรือว่านะคะ ไม่มีความลุกลี้ลุกลนอะนะ ไม่มีอะไรที่มันหลบซ่อนนะคะ หัวหน้างานไว้ใจคุณมากๆเลยในเรื่องของ การเงินนะคะ แล้วก็หัวหน้างานก็ รักแล้วก็เอ็นดูคุณประมาณที่แบบมันไม่ใช่ความรักที่ เอ่อ พยายามที่อยากจะ บังคับคุณนะ แต่เป็นความรักความเอ็นดูที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มองว่าตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นคนที่สวยดูดีน่ารักอายุน้อย นะคะ แล้วหัวหน้างานของคุณก็มีความชอบ ชอบในความรู้ความสามารถชอบในการพูดการเจรจาของคุณ นะคะ แล้วก็ ถ้าเหมือนกับว่าประมาณที่เขามีความชอบคุณ เขารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยไม่พยายามที่อยากจะเป็น กิ๊กของเขาอารมณ์เนี้ยเขามีความสัมผัสรับรู้ได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความ มีคุณธรรมสูงในใจนะคะ หรือว่าเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว เป็นคนที่ไม่ทำผิดศีลธรรมอารมณ์นี้ ก็เลยมีความเชื่อมั่นที่อยากจะให้คุณนะคะ ช่วยงานเขาหรือว่าอยู่เคียงข้างเขาอารมณ์ที่แบบเป็นเลขาก็ได้นะ เป็นตัวแทนในการทำงานก็ได้ และหัวหน้างานก็มองว่าคุณเป็นคนที่รักอิสระนะ เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจต่อคนอื่นๆ เป็นคนฉลาด มีไหวพริบดี เอาตัวรอดได้เก่งนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า คืออยู่ด้วยแล้วมีความสุข นะ พูดคุยสนุกสนานนะ แล้วก็ดูอบอุ่น ดู ดูเหมือนกับปรึกษาทุกเรื่องได้อะ ประมาณที่เหมือนเรียกว่า ไม่มีการ แพร่งพรายความลับของเขา ถ้าแบบเขาคุยความลับส่วนตัวของเขาให้คุณฟัง คุณก็ไม่พูด หรือว่าไม่นำความลับของเขาไปพูด หรือแม้กระทั่งความลับของคนอื่นๆ คุณก็ไม่พูด หรือว่าไม่นินทาคนอื่นประมาณประมาณนี้ทำให้หัวหน้างานของคุณเหมือนไว้ใจก็ได้ หรือว่าถ้าคุณทำอาชีพอื่นเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ไม่พูดความลับของคนอื่นนะคะ ไม่นินทาคนอื่น ไม่ใส่ร้ายคนอื่นนะ เป็นคนที่ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็รู้สึกอยู่กับคุณแล้วสบายใจ หรือว่าถ้าแบบทำงานร่วมกับคุณแล้วสบายใจนะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆ คนหนึ่งเป็นลูกน้อง ที่นิสัยดีมากๆ ไว้ใจได้ฉลาดนะคะ มีไหวพริบนะคะ คือข้อเสียของคุณน้อยมากเลย เรามาดูซิว่าหัวหน้างานของคุณเนี่ย ชื่นชมสิ่งใดในตัวคุณนะคะ เออชื่นชม นะสิ่งใดในตัวคุณการทำงานนะคะความแอคทีฟของคุณนะชื่นชมในความขยันของคุณ ชื่นชมในทัศนคติ นะความเก่งความสวยความหล่อของคุณนะคือแบบคิดบวกคิดดีนะคะแล้วก็มีอำนาจนะเป็นคนที่แบบเก่งฉลาดนะคะ เป็นผู้นำได้ด้วยนะเป็นคนที่ละเอียดนะเป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะมีความขยันมีความอดทน นะแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยคือเหมือนกับว่า เวลาที่คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จมาแล้ว นะคุณก็มักที่จะมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันหรือว่าทำบุญนะทำทานช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงด้วยจิตใจ นะคะเรียกได้ว่าคำพูดคำจาความคิดความอ่านทัศนคติ นะเป็นคนฉลาดมีไหวพริบนะคะมีคุณธรรมสูงเป็นคนที่ ถ้าได้เป็นใหญ่นะเป็นหัวหน้างานนะก็ถือได้ว่าเป็นหัวหน้างานที่ดีคนหนึ่งนะมีทัศนคติที่ดีแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การทำงาน นะคะนี่แหละคือคำชื่นชมจากหัวหน้างานของคุณฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ